สำหรับในคลิปนี้นะครับเหมาะกับคนที่เลี้ยงแมว indoor ในบ้านนั่นเองว่าทำยังไงให้แมวไม่เบื่อนะครับผมดังนั้นเนี่ยต้องมาเข้าใจโดยหลักตามธรรมชาติก่อนนะว่าแมวเนี่ยมันมีอาการเบื่อได้ก็เหมือนคนนั่นแหละครับนอนทั้งวันยังไงก็เบื่อเนาะยกเว้นบางตัวยกเว้นนะชอบนอนเป็นชีวิตจิตใจอันนั้นมีหากเป็นอย่างนั้นก็อาจจะไม่ต้องเครียดก็ได้และหัวข้อนี้อาจจะมีปัญหากับแมวที่เลี้ยงตัวเดียวเท่านั้นนะครับถ้าแมวสองตัวขึ้นไปส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหานี้เลยเพราะน้องเบื่อมันก็เล่นกันเองได้มันวิ่งไล่กันเองได้อะไรเป็นประมาณนั้นหรือว่าบางคนอาจจะเลี้ยงตัวเดียวแต่ว่ามีพื้นที่ให้มันเล่นก็คือแบบเป็นพื้นที่ห้องมาและห้องหนึ่งอีกที่หนึ่งก็คือเหมือนเป็นสวนเลยอะครับอ่าแบบที่ใหญ่ๆแบบเป็นสวนให้มันวิ่งเล่นอันนั้นก็อีกที่หนึ่งหากเป็นอย่างนั้นแมวก็ไม่เบื่อเช่นเดียวกันนะทีเนี้ยมันเลยจะมีปัญหาก็คือว่าคนเลี้ยงในที่ปิดและในห้องส่วนตัวของมันและเลี้ยงตัวเดียวหรือเลี้ยงในกรงแคบๆอันเนี้ยจะมีปัญหาดังนั้นสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีในการแก้ปัญหาโดยเบื้องต้นนั่นเองนะเอาแบบว่าพอช่วยได้แบบถูๆไถๆนั่นเองแต่ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยน้องอาจจะเครียดมากๆถึงขั้นต้องหาหมอเลยนั่นเองนะครับผมกล่องครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์โดยเป็นกล่องเปล่าๆเลยครับกล่องกระดาษนี่แหละครับคุณสามารถไปซื้อกล่องที่พัสดุไปรษณีย์หรือที่ไหนก็ได้ครับขอแค่เป็นกล่องใหม่เลยก็ได้ครับหรือว่าจะเป็นกล่องเก่าหรือจะเป็นกล่องที่เราสั่งของมาขอแค่ว่าน้องเนี่ยสามารถลงไปในนั้นได้ก็พอแล้วเรียกว่ากล่องตรงเนี้ยมันจะทำให้น้องอ่ะเป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็นที่นอนเล่นเป็นที่ซุกเป็นที่แอบเป็นได้หลายอย่างนะครับแล้วบางตัวเนี่ยแมวอาจจะชอบเรียกว่าลับเล็บแล้วกันเนาะลับเล็บในกล่องกระดาษนั่นแหละครับมันเลยสามารถช่วยได้หลากหลายมากสำหรับกล่องแค่ใบเดียวอะนะถือว่ามันค่อนข้างที่จะครบและประหยัดมากๆครับโดยที่บางคนอาจจะซื้อเป็นบ้านชีสก็ได้อย่างผมใช้อยู่ก็คือบ้านชีสเนาะจะใช้อย่างนั้นก็ได้แต่มันมีราคาพอสมควรรวมส่งอะนะแต่ทีนี้ถ้าใครแบบไม่อยากใช้บ้านชีสได้ไหมผมก็จะบอกว่าได้ครับใช้กล่องธรรมดาได้เลยครับกล่องไหนก็ได้ไม่มีปัญหาครับแต่ควรเป็นกล่องที่สะอาดก็ดีนะไม่ใช่กล่องแบบผ่านการใช้งานมีคนเหยียบมาเยอะอันนั้นก็อาจจะไม่ดีต่อน้องแล้วก็ไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคอะไรมาบ้างหรือเปล่านั่นเองของเล่นครับโดยให้เข้าใจก่อนว่าหัวข้อของเล่นเนี่ยเราจะคุยกันที่ว่าเล่นกับน้องประมาณนะย้ำ ห้าถึงสิบห้า นาทีครับโดยส่วนใหญ่แมวจะความมันไม่ค่อยเล่นเยอะขนาดนั้นเราเล่นแค่นั้นอะพอละบางตัวห้านาทีบางตัวไม่ถึงนั่นเองนะครับดังนั้นเล่นมากเกินไปอาจจะไม่ดีถึงขั้นแบบน้องลิ้นห้อยเลยอันนั้นก็ไม่ไหวนะครับเล่นแค่พอประมาณเนาะพอแล้วครับและอย่าใช้เวลาเล่นจนมากเกินไปและดีที่สุดคือควรทำเป็นรูทีนยกตัวอย่างเช่นตอนเช้าอาจจะให้อาหารช่วงบ่ายไปเล่นสักห้านาทีช่วงเย็นให้อาหารอีกหนึ่งทีอ่ะเล่นอีกหนึ่งทีก็ได้อีกสักห้านาทีแบบนั้นก็ได้เหมือนกันครับแต่อย่าเล่นแบบไม่เป็นรูทีนนะแบบเวลาคืออยากจะเล่นก็เล่นอ่ะแล้วแต่อารมณ์เจ้าของอ่ะอันนี้ก็ อาจจะไม่ค่อยโอเค เพราะในช่วงนั้นเราน้องไม่รู้ว่าเราจะมา พอไม่รู้เนี่ยน้องอาจจะนอนอยู่ พอเราไปกลัวเวลานอนน้องก็อาจจะเครียดตาม ดังนั้นเนี่ยควรเล่นให้มีเป็นกิจวัตรเป็นเวลานั่นเองนะครับ ของกินครับ อันนี้ต้องเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งมีชีวิตต่างๆ อะไรก็ตาม ของกินคือน่าจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดเนาะ อย่างคนเหมือนกันครับ กินของอร่อยยิ่งเจออร่อยอีกก็ยิ่งดี แมวก็เหมือนกันครับ ดังนั้นเนี่ยของกินต้องคุยก่อนว่ามันมีแบบหลากหลายเนาะ อาจจะเป็นขนมแมวเปียกหรืออะไรเงี้ย แต่กินมากๆมันก็อาจจะไม่ดี หรือบางครั้งคุณจะทำเป็นแนวสุ่มกาชาเลยก็ได้ครับ คือใส่กล่องไปเลย อ่า เปิดมาแล้วเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย แนวนั้นก็ได้เหมือนกันครับ เพราะน้องก็จะได้แบบมื้อนี้อะไรนะ อ่า ทำให้น้องแบบมีอะไรลูกเล่นนิดหน่อยครับ ก่อนที่จะได้กินนั่นเองนะ การหวีขนครับ เนื่องจากการหวีขนหรือว่าสางขนเนี่ยเราต้องคุยก่อนนะว่าแมวจะต้องแยกเป็นสองประเภทเนาะ ขนสั้นและขนยาว หากเป็นขนสั้น เจ็ดถึงสิบสี่ วัน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ได้หรอครับ เราหวีได้ครับ แต่อย่าหวีทุกวันนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้พฤติกรรมของน้องเปลี่ยนไป เนื่องจากแมวเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบเลียขนตัวเองเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะ โดยเบื้องต้นเนี่ยมันจะทำความสะอาดตัวมันเองได้อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันทำได้ตลอดแทบจะทุกวันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นแมวเป็นสัตว์ที่สะอาดและไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปอาบน้ำแมวถึงขนาดนั้น ยกเว้นเปื้อนโคลนหรืออะไรอย่างนั้นนะครับ มันอาจจะไม่ดีเนาะ เอาล่ะ ทีนี้เรามาคุยถึงการหวีขนกันบ้างครับ ส่วนขนยาวเราจะประมาณถ้าไม่พลาดเออประมาณสักสี่วันหนึ่งที อ่ะ อันนี้คือขนยาวนะ ถ้าขนสั้นคือประมาณสองสัปดาห์หนึ่งรอบ อย่าบ่อยมากนัก โอเค หลังจากนั้นนะครับ ในการหวีคำแนะนำอีกหนึ่งอย่างคือ อย่าหวีที่หนวด ดังนั้นเนี่ยหนวดเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เวลาที่น้องจะทำอะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่น้องจะดมก่อน ดังนั้นอย่าไปหวีหนวด เหตุผลเพราะหนวดมันจะหลุดครับ มันเลยมีปัญหาตรงนั้นฮะ ดังนั้นดีที่สุดคืออย่าหวีตรงบริเวณที่มันสำคัญนั่นเองนะ คือ คืออย่าไปโดนอ่ะ แล้วก็บางจุดที่แมวไม่ชอบ เช่นอาจจะเป็นเท้า เรานำไปหวี โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยง นั่นเองนะครับผม ที่ผมรวบรวมมาให้ได้เนี่ย หัวข้อหลักๆจะมีเพียงเท่านี้ ย้ำอีกทีนะ หนึ่งกล่องกระดาษ สองของเล่น สามของกิน สี่หวีขน อันนี้คือทำเท่าที่ทำได้ หรือว่าคุณจะพาแมวไปเดินนอกบ้านก็ได้ แต่การเดินนอกบ้านมันอาจจะมีพวกเชื้อรา พวกแบคทีเรียอะไรต่างๆ ยังไงก็ถ้าจะเอาออกไปนอกบ้านนะครับ ก็ควรที่จะหยอดไลขี้เรื้อนไว้ก่อนนะ กันพลาดแล้วกันเนาะ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้นะ